เปื้อนๆเจ้า วันนี้ป๋ามาผ่อบรรยากาศในงานกีฬาโรงเรียนบ้านสักทุ่ง กีฬาเด็กน้อยตั้งแต่ ป.1 ถึง ป.6 เจ้า ป๋าผ่อบรรยากาศในสนาม
พลอยใสว่าไง พลอยใสส่งให้
อันนี้ก็เป๋นแฮนด์บอลนักเรียนบ้านสักลอกับบ้านสักทุ่ง บุญจิ๋ว
โก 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 สักลอตามตีเสมอเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
ทางนั้นก็เป๋นแข่งวอลเลย์บอล
สูสีครับ สูสี สักลอ 6 สักทุ่ง 12
โรงเรียนบ้านสักทุ่งกับบ้านสักลอเหมือนกั๋น
เขาจะวอร์มก่อนนะครับ ครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ นี่เราก็
แข่งวอลเลย์บอลเจ้า